วัน เอ็กซ์ เบท และ อี วา เอลฟี่ขอเสนอ เดิมพันกิจกรรม e-sport ทั้งหมดบนเว็บไซต์และในแอป วัน เอ็กซ์ เบท วัน เอ็กซ์ เบท เล่นกับ อี วา
กเน็ตครับ ค่อยๆ เดินทางมาครับ มี Guiding Light ส่งตามเข้ามาตรงนี้ที่ bathroom อุ้ยเจอหนึ่งคนครับ
โอ้ย
เป็นแอนตอม
แม
แอนตอมค่อย่ๆ ถอยออกไปก่อนครับผมที่บริเวณ green นะครับผม
โอ้แล้ว
กองเขียวนั่นเองนะครับ
Here.
แล้วดูเทเวเซอร์ของทางด้านของเรของเรตาเลยครับไหลทางด้านของซินฟี่นะ
อืม
ครับเข้ามาก่อนครับแล้วจิตบอยเดินมาที่เอลิง
ถูกต้อง
โอ้
อ่า แล้วนี่มี trap อีกด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ต้องระวังหลัง
แถบไว้ ถูกต้องแล้วครับ
สบายดีแค่ไหน เออ แล้วยังเป็นในส่วนของ trap ดักยุงได้อีก
There.
โอ
นะในจังหวะที่เรสเนี่ยใช้บาร์แท็กส่งเข้ามาโดนดึงลงกลับมาเดี๋ยวนี้ซอดำครับ
้ ต้องเลยฮะ
ออกมาสเปรย์สู้อยู่เหมือนกันนะแล้วทูนตัดตัวของทาเกเจไปได้แล้วเหมือนกันนะตรงนี้แอนตอม trade กลับมาแพทสวนกลับไปถือว่าทำได้ดีเหลือเกินครับผมตรงนี้แล้วแอนตอมครับที่รออยู่
เอา เอา เอ
Last player
แอนตอมปัดออกมาก็
า
standing.
เจอฟ็อกยิงไปอีกครับผมถือว่าทำได้ดีเหลือเกินครับใน play นี้แล้วไปล่ะฮะ
แล้วเหลือเรตะ
ใครจะอยู่ก็อยู่เลยผมไปก่อน
นั่นน่ะสิฮะแต่ว่าฟ็อกยังห้อยอยู่นะตรงนี้แล้วเรตะเข้าประตูวาวหรือเปล่าดีกว่าฟ็อกเดินไล่หลังออกมาครับ
จ้าเอตัวเอง
เรตะสวัสดีครับ
จ้าเอตัวเองครับผม
สวัสดีครับเรตะโอ้โหหนึ่งศูนย์จะทารอนพี่วอน
อ่าก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ใจเย็นๆมากๆเลยนะเหมือนกับพวกเราที่ใจเย็นๆในการพากย์ครั้งนี้
ถูกต้อง เล่นใจเย็นมากเลยนะเมื่อกี้นะครับ
อ่านะครับผมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่เจ็บคอ
โอ้ ไม่สบายเหมือนกันนะไปเล่นไปนะ
เออเฮ้ยอ่ะมาดูเพลงนี้ก่อนเลยนี่ฮะครูครับเดินมาสแปมมาแพทก็ค่อยๆ tap ไปมี Guiding Light ตามมาแกเน็ตออกมาจาก bathroom มี High Tide ปิดอีกด้วยครับผมเล่นข้างหลัง site ไม่ได้
เฮ้ยแล้วคือ
นี่
เขาบอกว่าวางไม่ทันครับวางไม่ทันครับพี่
ขอโทษครับพี่พี่ยิงเร็วไปหน่อยครับ
อ่าวางไม่ทันครับขอโทษครับพี่
อืม
เอาเลยครับผมดูกันต่อดีกว่านี้ Talon ได้เป็น full buy นะในรอบนี้
ครับผม
นะครับแล้ว ultimate นี่เหมือนจะมีกันอยู่ก็คือทางด้านของแพทนะครับที่มีสองลูกแล้วนะครับ
อ่า ใช่เลยนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าสวยสดและงดงามจริงๆฮะใน pistol round ของ Talon Esports นั่นเองครับ
ถูกต้องแล้ว
ส่วนทางฝั่งของ DFM ครับตรงนี้กระจายกำลังกันเป็นปกตินะครับผมมาอยู่ที่ทางฝั่งของบริเวณ A short นะครับสองคนนะคุมห้องน้ำหนึ่งคนนะฮะ
เฮ้ย แล้วคือที่แพมแกน่าจะอี eco มานะในรอบนี้นะครับเห็นเลยว่าไม่ไม่มีปืนแต่ว่านี่ฮะโซดำวันนี้แกมาเล่นเรสด้วย
ถูกต้อง ครับผม
คือแกปกติแกเล่นแกเล่นแต่เจ็ตเนาะวันนี้มาเล่นเรสก็เรียกว่าอาจจะโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นมากขึ้นหรือเปล่า
อ่า ครับ
แล้วตรงนี้การเด็ดมาเช็คที่บีฟาวเทนก่อนแล้วเห็นแล้วครับซินฟรี
โอ้โหค่อยๆ tap แล้วเพื่อนละไมกันไปนะครับผมเหมือนนักพากย์ของเราในตอนนี้นะครับมีไฮไทเออคาสเคดครับผมขออภัยนะครับส่งลอยออกไปตรงนี้ครับการเน็ตมีเทเวเซอร์ครับ
โอ้
เฟนเชลลอยตามมาแล้วบาสแท็กลอยมาจังหวะนี้ครับผมเข้ามาโอ้โหยิงไวจัดครับผมการเน็ตได้ตัวของ
Satchel out.
โอ้คม
เซนฟรีไปครับแล้วแพทตามมาฮะตรงนี้การเน็ตพยายามเช็คทุกมุมทุกห้องเอาละครับผมไม่เจอใครฮะใน play นี้
คมฮะทางด้านของการเน็ตครับแล้วแพทไหลมาก่อนที่ elbow นะเราเรียกว่า elbow นะครับแล้วเรตะเนี่ยล็อก
อืม
จริงๆก็น่าจะ save แหละเนาะแต่ดูโซแดมพี่บอล
ครับ
โซแดมไหลเข้ามาแล้วครับหน้าบีฟาวเทนแบบนี้
ให้ตายเถอะครับผมแต่ว่าตรงนี้มีฟอกฮะส่ง Guiding Light
โอ้โห โอ้
Blinded.
ไปได้ข้อมูลอีกโอ้อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นงะคุณบอส
เห็น รู้ข่าวของโซแดมก่อนแล้วพี่บอลครับแล้วการเน็ตล็อกอยู่
โอ้
ก็น่าจะเป็นการจุ่ม spike นะแบบนี้ทางด้านของ DFM ครับแต่ต้องรอว่าโซแดมเนี่ยจะตัดได้สักคนหรือเปล่าแล้วแพทมาแล้วเห็นก่อนข้างหน้าครับเห็นแล้วครับแอนตอมนะ
อืม ครับ
นะครับเลตาแล้วจะกลับมาแพทเดินไล่แล้วอ่ะเดินไล่ไปแล้วนะครับแล้วก็
เออ แต่มาเจอแน่ๆเลยครับแบบนี้แอนต้อมมายิงหัวไปหนึ่งแล้วก็จะสเปรย์ control กลับมา
โอ้โห
เรตะได้ไปหนึ่งครับผมถือว่าทำได้สวยแล้วครับแล้วฟ็อกออกมาตัดไปในจังหวะสุดท้าย
โอ้ คมครับ
เรตะคนเดียวจุ่ม spike ไปสองต่อศูนย์ของ Talon Esports ครับ
คมมากครับตรงนี้นะครับแล้วสองจุด Talon มาแล้วนะครับอ่ะดูกันต่อครับในราวนี้เหมือน DFM จะได้เป็น full buy มาแล้วนะพี่บอลนะ
ครับผม
แม่ก็ต้องรอติดตามกันเลยครับว่าจะสามารถทำใน full buy นี้ได้หรือเปล่านะ
อืม
ตายฮุกก้าตายฮุกก้า หลังบอมไวเปอร์ กล้าตาย
อ่า
มาลง
โอ้จังหวะนี้แพทต้อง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 บอกว่าค่อนข้างกล้าเล่นพอสมควรเหมือนกันเลยฮะในการวิ่งปาดออกไปนะครับผมมาตัดไปได้สองฮะแต่ว่าเขามีถึงสามนั่นเอง
โอ้ ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ย
เอาละครับพี่บอลครับดูกันต่อเลยนะครับตรงนี้
ได้ครับผมนะไปเรียนต่อฮะบอสซี
แม่แล้ว เหนือเขาจะปาดมานะทางด้านของแอนทอมครับแล้วนะฮะไหลเข้ามาแล้วครับแม่มันเป็นการเน็ตนะวันนี้เล่นเรสเหมือนเดิมเลย
อ่า แล้วมาต่อเลยครับจังหวะนี้บูมบอดมาเอาแต่ว่าแอนต้อมครับยิงไปจังหวะกระโดดปาบูมบอดพอดีครับผมไม่ค่อยดีครับแกรเนตครับเสียไปก่อนหนึ่งคนครับจาก
โอ้
Talon แต่ว่าทางนี้ท Talon ครับผมดันมาที่บริเวณ long หรือว่า main นั่นเองถึงสองคนด้วยกันครับแอนต้อมที่เล่นอยู่บริเวณ
เอา
back site ตรงนี้ครับจ่ายในส่วนของสเน็กไบไปก่อนครับจังหวะแรกครับมีไฮไทปิดไปอีกด้วยครับผมโอ้โหเยอะแยะมากมายจริงๆครับในเรื่องของ skill แล้ว warp มาแพทครับตรงนี้ถือว่าทำได้สวยจริงฮะ
โอ้แล้วโซดามครับตรงนี้ครับไหลเข้ามาก่อนแล้วเลยครับท่านผู้ชมครับหน้าในฮุก้านี่มีอยู่นะนะครับต้องรอดูว่าจิตบอยจะมาหรือเปล่าแล้วแพทไหลกลับมาที่เคฟด้านหลังนี่
อืม
Talon เหมือนจะเข้า B กันเลยครับ
ครับ
ด้วยความที่ map ไมมันค่อนข้างจะ rotate ง่ายหน่อยเพราะว่าระยะทางเดินข้างหลังมันไกลแล้วฟ็อกซ์มาก่อนที่
อืม
B Window ล็อกเอาไว้
ครับผม
Blinding Light นำเข้ามาใน site ดูข่าวพี่บอลดูข่าวแล้ว
อ่า ได้ข่าวได้ข่าวแอนต้อมรออยู่เลยแล้วครูโผล่มาจังหวะนี้เต็มเต็มหัวเลยเมื่อกี้ที่กลางเป้าและยังไงแอนต้อมครับที่ back site ตรงนี้ยังพยายามเล่นใจเย็นอยู่นะครับผมเหลืออีกแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นครับและเอาเลยละกันมาสอดำจัดไปก่อนนะ
โอ้โห ไปก่อนแล้ว
play นี้แล้วพยายามที่จะหนีออกแล้วจิตบอย
มาดิ
trade สวนกลับคืนมาแล้วเส้นฟรีไม่ไหวเหมือนกันล่ะครับใน play นี้
เอา
back site แอนต้อมครับต้องเดินหลบฮะเดินหลบเล็กคอนนิ่งมาแผนเดินผ่านมาจังหวะนี้จิตบอยตัดไปได้หนึ่งตัวเหลือแค่สองต่อสองทำดีจัดแล้วจ่ายทันทีครับผมที่ไซเบอร์เขตมาปิดมามองอะไรไม่เห็นนะ
ล็อก ได้ไหม โอ้โห อุ้ย แต่ไม่เขตวางแม่นมาจะเอาจิตบอลเลยครับแบบนี้เรามองต่อเลยครับด้านหน้ามีไซส์เขาจะมาถมก่อนแล้วมีปืนด้วยครับเกิดนะจิตบอยพอมาแล้วเรียบร้อยแพทเอาไปสองแบบนี้ก็สามศูนย์แล้วสุดหล่อฮะ
มาดิมาดิ
เออสามศูนย์แล้วสุดหล่อ
จังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแล้วครับชา โอ้โห
เออไม่แบบนี้มันกว่าเว้ยเอาอย่างนี้ดีกว่านะบอสพีครับ
จะเอางี้ไม่
เออเอาแบบนี้เอาแบบนี้
ไม่เป็นนี้แหละนะเอาเอากันก่อนครับตรงนี้ครับแอนต้อมสวยแล้วเมื่อกี้แอนต้อมทำได้ดีมากนะครับแล้วผมต้องชมว่าทางด้านของ
เออ แบบมันไม่ค่อย
Talon กลับเข้ามาเนี่ย
อืม
จิตบอยจะไหลได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับผม
โอ้
เอาฮะ
เหี้ยโดดได้ไงวะ โอ้ยเหี้ยโดดได้ไงวะ
ไหลจัดไหลจัด
โอ้ไหลมา
สามศูนย์จังหวะเมื่อกี้คนยิงยังงงนะว่ายิงโดนได้ไงครับ
ว่าโดนได้ไง แม่
เออ
โอ้เอาแล้วดูต่อครับตรงนี้ครับการเน็ตครับมาที่บีลิงก่อนนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรสครับจะมีบูมบอลไหลเข้าฮุก้าได้นะติดจิตบอยแน่อ่าสปายแคมกระดักเห็นแล้วครับเสาดำ
ครับผม เออ เอาฮะตรงนี้ครู ค่อยๆดันออกมาแล้วครับผมใน play นี้ครับถือว่า ค่อยๆละมิละไมกันไปยิ่งยังไงเล่นสอง controller ครับไม่ต้องใจร้อนก็ได้
ผมว่าจริงคือ
นะเออค่อยๆเซตไป
คือละเมียด คือค่อยๆเล่น set set ก่อนแล้วรอเข้าก็ยังทันนะครับคือผมว่าละเมียดกับนักแข่งก็เราด้วยแหละเมื่อกี้นะครับ
อืม ครับ
<laughs> มาครับแล้วฟ็อกซับไหลมาก่อนที่บีลองเลยครับ
อืม
เก็บขึ้นมาได้ครับแล้วดึงก่อนครับเอาเดนออฟตรงนี้วาร์ปเลยประตูวาร์ปตรงนี้แล้วไปแล้วซีก็เอาเข้าเอฮะทางนั้น
เออ
Talon ฮะ
ไปเลยน้องกระลำน้องกระลำหาข้อมูลมาการเน็ตครับผมลือเหลือแล้วลือสุดเลยไม่มีไผ่แล้วตรงนี้ผมบริเวณห้องเหล็กตรงนี้เออไม่เจอใครด้วยสีเกอร์ลอยตามมาละแล้วตรงนี้ผมสลับทางฝั่งของ DFM ครับ eco กันมาฮะค่อยๆละมิละไมไหลกันเข้ามาบริเวณ tower หนึ่งการเน็ตรออยู่แล้ว
โอ้ยเอาไปละ
รออยู่แล้ว
การเน็ต
รออยู่แล้วจังหวะนี้รอจะเป็นกระโดนซาเป
การเน็ต
control ได้อยู่และยังไงปาดหนึ่งโอ้โหได้เสียส่วนกับคืนมาได้อยู่เหมือนกันครับจิตบอยที่รออยู่บริเวณ
โอ้โห
tower ตรงนี้ผมแพนต้องวิ่งเดียวมาก่อนแล้วให้แมนจัดเก็บไปสามจิตบอยหันสลับกลับมาแต่ว่าซอดำจัดไปสองเหมือนกันครับ
โอ้ย โอ้โห เสาดำเลยครับนี่ครับเก็บมาแล้วครับตักมาไปได้หนึ่งแล้วคูไหลเข้ามาเอาเลยครับเป็นฟ็อกเก็บไปได้ฮะแบบนี้ double kill จากฟ็อกแล้วเป็นสี่ศูนย์จาก Talon ฮะ
อืม เป้าจิกจัดนะครับผมตรงนี้สี่ศูนย์ไปแล้วครับชาลอน
โอ้ เอาละครับท่านผู้ชม
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
นี่คือต้องคือด้วยความที่ controller สองมันเล่นยากง่ายนะในการเซตต่างๆแล้วแบบเข้าไปใน site นี่คือต้องชมว่า Talon มา
ครับ
เลือกเขามาเป็นตาม basic แล้วแต่ว่าก็มี Cypher ที่แตกต่างไปเนาะ
อืม
นะครับ
เอาฮะ ต้องรักษาโมเมนตัมนี้เอาไว้ให้ได้นะครับผม โอ้แพทครับกล้าเล่นจัดเลยนะนี่คือยืนในสเต็กไบยิงอ่ะเออวัดเลยอะ
แล้วซอดำเขาดิ
ซอดำก็เล่นมั่นใจเหมือนกัน
<laughs> โอเค
โอเคเลยครับตรงนี้ครับผมตัวของฟ็อกครับ
ได้ครับผม ได้เลยครับ
ค่อยๆสแปมหาไปแล้วตรงนี้มีไฮไทปิดมาของไกลที่ไหลมาได้ข้อมูลครับผม
โอ้แล้วครับสอดำมาเช็คก่อนเลยครับด้านหน้าบีไซด์แบบนี้แล้วแคสเก็บมาจากทาร์เก็ตเจเหมือนกันนะครับดึงมาที่บีการ์เด้นก่อนแล้วเลยครับล็อกมาก็ยังไม่เห็นใครแต่การเน็ตอ้อมมาตรงนี้ครูมาเช็คครูมาเช็คก่อนด้านหน้าฮุก้ามีประเด็นเลยครับต้องกลับก่อนเลยครับเรตะ
อืม ยังไงครับตรงนี้ค่อยๆสแปมยิงไปก่อนครับผมมีในส่วนของมาริออฟครับปิดเอาไว้ครับเรตะบริเวณคูก้าตรงนี้ครับมีบูมบอดมาเช็คใกล้อีกไม่เจอแอนตอมรออยู่บริเวณ A short ตรงนี้
เอาละฮะอันต้อมมาครูไล่ซ้ายมาก่อนที่ A short จังหวะของแอนตอมก็ล็อกเอาไว้แล้วเลยครับมองมาเพื่อนคลาวบังขึ้นสองทางจังหวะนี้แต่เน็กไบเบรกก่อนแล้วแอนตอมมาโดนแฟลตขาวและคอนดิ้งอีกไม่รอดฮะแอนตอมฮะ
เฮ้ย เอาดิ แล้วมีคนอยู่ใกล้ๆอีกหนึ่งคนเป็นตัวของเซนฟรีครับอยู่ที่ bathroom ตรงนี้การเด็ดมาไล่สุดเลยน้ำไล่สุดเลยหาขวามาไม่เจอซ้ายมาเจอแน่เอาดิ
มาดิ เอาเลยครับไหลกันต่อเลยครับเขตมาเข้ามาด้านหน้าแล้วการเน็ตเดินยัดเดินยัดจากการเน็ตแล้วยืนซ้อนอย่ายืนซ้อนอย่ายืนซ้อนโอ้โหยังได้อยู่อะ
โอ้โหตัวของนูราเซฟมันทำงานอยู่ครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะพีคออกมาได้สำหรับตัวของทาเกเจครับฟอกรออยู่แล้วตรงนี้ครับผมมาถึงสามคนลุมเลยแล้วกันก็มาดิได้ไปอีกเหมือนกันครับตอนนี้เหลือสองคนเรตะไหลออกมาเลตะพยายามจับประตูแล้วแล้วเหลือกระตูโซดำเท่านั้นซอดำไหวไหมซอดำไหวหรือเปล่าซอดำจะไหวหรือเปล่าบาสแพดนิวมาบาสแพดนิวมาก่อนไหลหนีเลยดีกว่าอย่างนี้ต้องไป
ยัดเลยเหรอ โอ้ย กลับ
save แล้วครับผมโอ้โหหวานเจ
โอ้โหี
๊ยบ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบเลยครับสลอ ว้าวโซดาต้องกลับไปก่อนแล้วเลยครับตอนนี้
ไปฮะไป save ปืนครับผมไม่ต้องมาวัดเอ้าเราฟอกตัดด้วยไม่ได้ save ครับ
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้เลยพี่วันอย่างนี้เลยหวานเจี๊ย
หวานเจี๊ยบ
บสลอ
That's a good run.
แม่เอาเลยครับผมห้าศูนย์จาก Talon ครับแบบนี้
ไหลไม่หยุดแล้วครับผมโอ้โหแล้วต้องขอ timeout ทันทีครับสำหรับทางฝั่งของเดคอร์เรชั่นโฟกัสมีครับ แต่เกมนี้กล้าเล่นจริงนะจัง
ล็อกตอนนี้เริ่มกลับคมขึ้นนะครับในวินก็เป็นการ full buy ของทั้งสองทีมนะแต่ว่าโซดาวมาแล้วโกสต็อปเปอร์มาก่อนแล้วหนึ่งแล้วไหลเข้ามาได้หายสองเหมือนกันเลยครับแล้วเป็นแพ้ไปเห็นมาได้อีกอีกหนึ่งเข้ามาตรงนี้แพทเอาไปสองก่อนแล้วเห็นป้อมไม่ได้แล้วแพทไหลเข้ามาเก็บสามเรตาได้ฮะ
ไป สวย ครบ เอาล่ะครับผมตรงนี้อากาศตอนแรกที่จะกลายเป็นดีแล้วก็ไม่ดีแล้วโอ้แพทได้สี่
โอ้ โห เอ็ดไหมล่ะพ่อเอ็ด
เพชรได้สี่แพทได้สี่แล้วเพื่อนตรงนี้ส่งหน่อยเพื่อนมาส่งหน่อย
โอ้โห
เอ็ด
เอ็ดฮะ แพทฮะมาแล้วครับ ace แรกของแพทน่าจะในการแข่งขันนี้เลยนะของแพทนะครับ
โอ้โห้
โอ ยจะ ace ace หลายรอบรอบนี้เล่นฮาร์เบอร์ ace ได้ครับแพทครับ
โอ้โหมันมีอยู่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่แพทกำลังจะได้ ace เหมือนกันเนี่ยนะครับผมได้ ace เนี่ยแหละนะครับแล้วกู้
โอ้
spike เสร็จแล้วด้วยตอนนั้น
ถูกต้อง
ผมจำไม่ได้ว่า map ไหน map อะไรด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า
ใช่ใช่ น่าเป็นเฮเว่นที่เล่นเรสอ่าที่เล่นเรสใช่ใช่ใช่
อ่า Haven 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 ใช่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 ได้สี่แล้วเพื่อนกู้ spike เสร็จปุ๊บกำลังวิ่งไปหา ace เลย
เรียบร้อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนสวนซะหายเลย
เรียบร้อย แต่รอบนี้เราได้แล้วนะครับผมทำได้สำเร็จฮะ
แพทเดินด้วยความมั่นใจนะวันนี้ครับแล้วแพทวันนี้แกมั่นตั้งแต่แบบแรกเลยด้วยนะไปไหมมาก่อนครับแล้วแพทรอบนี้เดินนำเลยแม่ด้วยความมั่นใจให้การเน็ตอยู่หลังให้แคสเคดบังเข้ามาครับจากแพทนะ
กับ อืมมาต่อเลยครับผมเลยฮะตรงนี้เพลนี้ เก็บในสุดสเน็กไบอยู่เหมือนกันครับผมแกเนตครับยังไปไม่ได้ครับตรงนี้
โอ้
เก็บอ่าโชซาตอปเปอร์
มีอีกแล้วเหรอมีแล้วเหรอ
มีละมีละ
มีแล้วเหรอตัวเธอ
อืม
แล้วครูครับเข้ามาก่อนเอามีแคสเกตจากเทเกจี้เหมือนกันแล้วการเน็ตอ้อมหลังมาแบบนี้ดูไหลเข้ามาก่อนการเน็ตเช็คซ้ายเอาไว้มีบาริออฟสั้นนะ
เออ มาดิอะไรมันก็กันความแรงของฉันไม่ไหวหรอกก็จ่ายตีเกอร์ไปก่อนจังหวะแรกตรงนี้เพชรเชลแล้วมาเลยแล้วกันโอ้
ไปดิ ไปดิ ไปดิ
ซาบ้า
โอ้โห ไม่เจอเอาหาไม่เจอหาไม่เจอวนอยู่นั่นแหละ
เอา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 ลิงชีบอลลิงชีบอลเอาแต่ว่าเขาตายไปแล้วตรงนี้ยิงยับไปเลยแล้วกันอย่างได้ในส่วนของทาเกเจอยู่เหมือนกันครับรซอดำมาออกมาจากห้องเหล็กตรงนี้ครับฟอกรออยู่แล้วซอดำซอดำไหลขึ้นมาบริเวณ
โอ้
tower ตรงนี้ครับบอลแพทมาพยายามสเปรย์สู้อยู่เหมือนกันวางขอไปก่อนขอวาง spike แป๊บหนึ่งยังไงฟอกรออยู่แล้วฟอก
วาง
tap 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 หายไปสามเหมือนกันแล้วถือว่าทำได้สวยเหลือซอดำคนเดียวแล้วเรียบร้อย
โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห
โอ้โห
มันเป็นอย่างวะแล้วตัวนี้
ต้องบอกว่าหมานคักเราวะ
มันคักหวายหลายวะ
คือสิหมานแท้หรอวะ
ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมฮะมือนี้ก็ Talon Esports เด้อ
เออ เครื่องแรงกับคัก
เครื่องแรงหลายวะ Talon Esports
จังหวะนี้ บล็อกคือคมกริบเลยคมกริบ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
เอาใจไม่ทันแล้ว
หรือไม่หรือไม่ลงไปทางใต้หน่อยไหม
ฮะ
เอาละครับผมตอนนี้ครับ Talon Esports นะฮะมาก่อนแล้วครับปาพัฒนาคราวไปก่อนเดินหน้าที่ครูไฮไทเดอร์เคิลมาก่อนแล้วครูโดนไฮไทเบรงอยู่พี่บอลฮะ
ครับผมครับและยังไงตรงนี้ครับผมซอดำครับค่อยๆย่างหามุมอยู่ หามุมอยู่มันติดไฮไทมองอะไรไม่เห็นเลยครับต้องหนีออกมาก่อนในเพลย์แรกครับผมตรงนี้แพท ที่ยังวางเป้ารอไว้อยู่ ทาเคเจ
โอ้โห
โอ้โหแล้วครูเทสวนกับขึ้นมาได้เหมือนกันครับ
เอาเลยฮะแม่เทเจก็ไปก่อนแล้วเรตะตอนนี้บริออฟขึ้นมาด้านบนก่อนแต่ว่าเขาวาร์ปกลับวาร์ปกลับไปก่อนแล้วที่บีตรงนี้ครับแม่จะลงมาได้สวยเหมือนกันการเน็ตมาแล้วง้างเอาไว้แต่ว่านี่ครับโซดาก็พยายามย้ายมาก่อนซิซี่ดักเอาไว้ยังลงมาไม่ได้ครับทารอนนะ
ครับผมแล้วไปต่อเลยหรือเปล่าสอดำรออยู่แล้วครับตรงนี้ฮะการเน็ตแล้วสอดำสอดำรอ รอสุดเลย โอ้ยฟอกไหลมา เอาวะการเน็ต
โอ้ยการเน็ตแน่วันนี้
โอ้รู้สึกว่าทารอนนี่เล่นแบบว่าหิวเข่าอ่ะ
หิวเข่าไร้วะ
เออหิวเข่า
อยากเมื่อบ้านแล้ว
เดี๋ยวมันซีแรงเลย
เออแรงเราอยากเมื่อบ้านแล้ววะ
แมน
แล้วฟอกไปแล้วเอากลับมาก่อนนะ ดึงกลับมาครับแล้วจิตบอยว่าเอ้าเอโล่งฮะหมูเฮา
เอาฮะ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ
ผู้มาพี่มาพี่สัว
โล่งหลายว่ามาหมูเฮาหมูเฮา
เอเคลียเอเคลีย แต่ว่าตอนนี้ไม่เคลียร์
โอ้โหเอาเลยครับแล้วจิตบอยวางก่อนเหมือนกันตรงนี้เรตาเข้ามาวางไว้ด้านหน้าแล้วลูกเข้ามาได้ตึงถึงไปสองบล็อกเทไปก่อนได้แล้วเหมือนกันนะเข้ามาตรงนี้จิตบอยเจ็บหนักเอามุดไซเบอร์เคสก่อนแล้วกันนะฮะ
เอาละครับผมตรงนี้เรตามีรีเซเรคชั่นโอ้แต่ว่าจิตบอยให้ไวเหมือนกันครับเป็น สอง วี สอง ครับตรงนี้ครับผมตกไปที่ไลน์มาอ่าได้ข้อมูลนะผม
เอาเลยครับจิตบอยครับล็อกไปก่อนด้วยสปายแคมนะครับมองด้านบนในตรงนี้มีกระดิ่งไลท์มาแล้วแท็กไปสปายแคมก็ยังไม่เจอใครเขามาแอนต้อมไปได้จิตบอยมาแล้วเอาเลยครับ หนึ่งสอง ของฟ็อกครับดูว่าจะทำได้ไหมดีกว่าครับฟ็อกมาที่เอแลมก่อนเดินเลื้อยมาด้านหลังเขาแตะสไปมาก่อนแล้วหนึ่งฟ็อกเลื้อยมาเลื้อยเลื้อย
ใจตัวเอง
โอ้โห
โอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะแก
แม่ ไม่น่าเลย
กำลังจะพูดเลยเมื่อกี้
เนี่ย
ไม่เป็นแล้วแล้วล่ะ เพราะอะไรเลย
เพ
ราะว่าฉันอยู่นี่แล้วยังไงล่ะแต่ว่าเขามีสองดิ
ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้เล่นเลยครับผม
ให้ฟ็อกหน่อยเมื่อกี้
จังหวะเปิดวันฟอร์อ
ออกมาเลย ผมเลยผมเลยผมว่าสแมัชต้องมาสแมัชต้องมา
โอ้ยแต่มันไม่ได้สแมัชนะเมื่อกี้ครับผมนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะครับผม
ごめんごめんごめん。いや全然ない。
เอา
อืม
ผมผมว่าเซนเซนอะไรสักอย่างปากกาสักอย่างหนึ่งเซนเซนอะไรเงี้ย
อะ
เซนเซนอะไรเขาคือบอกเลย
อะไม่รู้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 
ปากกาปากกาสักอย่างหนึ่งเซนเออ
เออไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยมาลุยต่อลุยต่อเนี่ย
เอาเลยครับมา
เรตาครับมี Resurrection ครับผมส่วนตัวของแพทครับมี Reckoning ครับผม พัง position ได้เป็นอย่างดีครับผมสำหรับตัวของคิวนี้ครับส่ง Guiding Light มาเช็คไกลไม่เจอครับ
แล้วนี่ครับได้เทลเบรกก่อนด้านหน้าจากซอแดงกันเดินมายัดเดินมายัดแล้วเหรียญไลน์อัพโอ้ยฟิน ฟรีเอาไปก่อนแล้วสามไลน์อัพสวยๆเลยครับโอ้โหทารอน
Spike down B.
แย่ละหุ้ยครู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
มาดิยังไหวอยู่จังหวะนี้สเน็กไปไล่ที่สอง
เอาละเอาละ
และ
Last player standing.
เกือบจะได้สามครับผมนิดเดียวจริงๆแล้วสูตรของจิตบอย
จิตบอย นายนะก็เป็นได้นะ
ฮีโร่นะจิตบอย
นาย
จิตบอย
ต่อไปตานายแล้ว
สไปอยู่โน่นเพื่อน
ตานายแล้วจิตบอย
เพื่อนทำไว้ให้หมดแล้ว จังหวะนี้ขอฝากนายด้วยนะจิตคุง
เอาจิตกุ้ง โอ้ยแล้วเงียบเลยครับตรงนี้ไม่มีข่าวบีเลยบอล ว่า
คือในเกมมันก็เงียบไงเราก็เลยเงียบนะครับเดี๋ยวให้จิตบอยเขาได้ใช้
ใช่ โอ้
จิตสัมผัสนะครับ
เรียกว่าใช้พลัง one for all
อ่านะครับผมตรงนี้คือเปิดในเรื่องของแรงกดดันวิญญาณ
ถูกต้อง ใช่แล้วฮะ
นะครับผมเช็คก่อนนะว่าอยู่ที่ไหนกันแล้วนี่แรงกดดันวิญญาณข้างซ้ายมันแรงข้างซ้ายมันแรงมากข้างซ้ายมันแรงมาก
มาไหมล่ะ สายแรง เฮ้ย สายก่อน
เฮ้ย
โอ้
อ่ายัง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 
เฮ้ย
Thirty seconds left.
ขอคาดเคลื่อนไปเล็กน้อยครับผมว่าแรงกดดันวิญญาณตรงนี้
โอ้แล้วนี่ฮะไปก่อนครับจิตบอยจิตบอยจิตบอย
แล้วจังหวะนี้ชัดมานะโอ้โหซอดามบอก
โอ้
<laughs> นายน่ะนะ เข้ามาสู่กระสุนปืนของฉันแล้วยังไงล่ะ
โอ้โห ไม่คิดหนีแต่กลับกล้าเดินมาฉันเลยอย่างนั้นเนอะเหรอ
Let them try to get.
ฉันเห็นฉากจบอยู่แล้วล่ะจิตคุง
จิตบอย แม่ไม่คิด
ด้านหน้านี้
ไม่คิดหนีเลยอย่างนั้นเหรอจิตบอย
ซ้ายต้องเข้าวาร์ปอ่ะ
ไปเลยกันไปเลยนะ
รถไหนเอามา
โอ้ย
โอ้ เอาละครับดูกันต่อครับตอนนี้อ่ะทารอนนำอยู่เจ็ดต่อสองนะครับก็ยังมีตังค์ซื้อปืนเลยครับทางด้านของ Talon Esports นะครับ
ครับผม อ่ะมาเนี่ยผมมีถึงสาม
มา
ultimate ด้วยกันครับสำหรับทางฝั่งของ Talon Esports ตรงนี้ส่ง Guiding Light มาแบบไวๆเลยฮะยังมี Reckoning ครับ Viper's Pit และ Seeker ครับ
โอ้โหเอาแล้วฮะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยต้องดูแล้วครับ Talon เหมือนจะทำ A เลยนะแต่ว่า เทเบเซอร์นำก่อนครับแล้วครูเดินนำเองเลยครับด้วยความมั่นใจของครูในคอนติ้งเอาไว้ด้านในซ้ายจับแผลเหมือนกันแล้วการเด็ดบัคแท็กเข้ามาเช็คบาสรูมก่อนมีซิกเกอร์มาขวางด้านหน้าแล้วไวเบอร์พิษคุมอีกช็อตหนึ่งด้วยครับการเด็ดเดินมาไม่เช็คหลังมองข้างหน้าแต่หลังเข้าโอ้โหโซดา
เฮ้ย โอ้ยจังหวะโยโย่เด้งดึงแล้วซอดับจังหวะนี้โอ้ซอปเปอร์ตัดไปได้แล้วแพนกัดมาสวนนะฟ็อกเทรดไปอีกอยู่เหมือนกันครับตรงนี้ซีเกอร์ไหลตามมา
Spike planted.
reload แป๊บน้องฟ็อก ฟ็อกทำดีๆ
Hawk out!
ใจดิ่งไหลอัดใส่หน้ามาตรงนี้มองแล้วไม่เห็นเลยแล้วกระสุนมันดีก็เป็นที่ถักเคเจ
มา เอาดิสองสองก็ยังไหวอยู่แล้วมีไม้พิษคุมอยู่ด้วยครับเอาละแอนตอมมาเช็คก่อนไล่มาเช็คแบบนี้ฟ็อกให้คม
อืม
ให้คมจากฟ็อกอ่ะมาดูอีกช็อตหนึ่งโซดำเจ็ดคูเดียวที่เขาว่าแน่ที่เขาว่าแน่ก็แน่อยู่ดีแหละเอาตรงนี้ไปดูกัน
One enemy remaining. Player standing.
เออแน่จริงเว้ย
ต่อ
แล้วยังไงครับผม one on one น่ะ one on one น่ะนะฉันอยู่ใน Viper's Pit เนี่ยทุกอย่างอยู่ในการคำนวณอยู่แล้วน่ะทนายเดินเข้ามาอีกนิดแล้วเราก็ทนายเดินเข้ามาอีกนิดแล้วเราก็ฉันเดินอยู่ที่ขวามือยังไงล่ะเรียบร้อยเป็นรอบของ Talon Esports
โอไมวะโมชินเดล นายน่ะได้ตายไปแล้วน่ะนายไม่รู้ตัวเลยอย่างนั้นเหรอโซดาม โอ้โห
แค่นี้นะฉันจะมองไม่หมดแล้วล่ะ
แล้วโซดาม
มาลุยต่อนะครับผม โอ้แต่ว่าครูฮะ
เออเล่นช็อต
จังหวะซ้อนหย่อนนะเมื่อกี้
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย ครูเนี่ย คือเดินเองนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่
ครับ
เอาเลยครับการเด็ดครับไปต่อครับทีบีช็อตตรงนี้เนี่ยหน้าฮุกก้าครับแอนตอมมองไว้ก่อนแอนตอมตอนนี้กำลังลั่นนะมาแท็กเด้งมาเด้งหนึ่งแล้วไหลเข้ามาโอ้โหจัดส่งกันอย่างสวยเลยครับฟอก
เครื่องแรงจัดทำเครื่องแรงจัด
เอาแล้วคัดเขตตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ขาเขต
ขาเขตปิด
เราจะได้เข้าฝั่งรองได้
ได้ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวมีไฮไทปิดอีกทีนึงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรามีสองเรามีสอง controller แล้วฟอกได้ข้อมูลนะมีคนวางมาสองคนด้วยกันครับตรงนี้ย้ายมุมนี่ก่อนยังไงล่ะพี่ฟอก
สุพรรณเหรอก็ไม่บอกกันละทาเกเจมาก่อนเนี่ยมีมีวินโดว์นะ
ไม่รู้ว่าเอาใจคนไหนไปถูกนะตรงนี้
ก็เอาเชียร์ให้ทุกจังหวัดเลยแล้วกันนะ
อ่าไปทั่วไปทั่วเพราะเราเป็นคนไทยจังหวะนี้
อ๋อแล้วฟอกไปก่อนแล้วหนึ่งไก่ที่ไหนมาแล้วจิตบอยเอาไปแต่ไม่ได้อยู่ดีเป็นฟอกไม่เห็นมาล่ะ
ได้อยู่เหมือนกันแล้วตรงนี้ต่อดำต่อดำเพนเชลมาเต็มคอเลยเต็มคอเลยยิงไงมาเอาล่ะครับตรงนี้ฟอกรออยู่แล้วครูมาเล่นให้ก่อนครัวกระโดดมาเจอหนึ่งคนมีหนึ่งคนที่รอแพทมาปัดไปแล้วเรียบร้อย
แพทฮะไม่รู้ว่าคนบ้านไหนนะแต่ว่ายิงคมเหลือเกินนะเมื่อกี้นะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะเก้าต่อสองจาก Talon นะ
เออ
ต้องบอกว่าตอนนี้นี่ มือเขาแล้วฮะทางด้านของ Talon ครับในครึ่งแรกครับดูว่าจะไปได้ถึงสิบสองไหมฮะ
ไอ้บอลสองตัวไอ้บอลสองตัว ยังยังยัง
ลอยมากครับตรงนี้แรงลอยแรง
ลอยแรงมากครับ
ยังไงไม่มีที่ ราวสุดท้ายครับผมก่อนสวิตช์นะ โอ้ตรงนี้ผมบอกเลยว่า โมเมนตัมฮะ
โมเมนตัมดีกว่า
อยู่ที่
ผมต้องบอกว่าจริงๆว่าโมเมนตัมตอนนี้นะฮะก็โมเมนตัมของเราเนี่ยก็ ห้ามหน่อยโมเมนตัม
ไม่ห้ามผมไม่ห้าม
ผมไปห้ามหน่อย
ผมไปเหมือนกัน
เออชงให้แก้นี่ไงโมเมนตัมเมื่อกี้เออ โอ้ยแล้วผมแก้ให้พี่บอลไม่แก้ผมเลยอะไรแล้วตอนนี้เอาคงเก็บด้านเรต่อมาได้ก่อนเลยครับได้เชลเบตเข้าไปไปครับเด้งมาด้านหลังแล้วทิกเกอร์หาอีกฝั่งขวามีลูดเข้ามาโอ้โหการเนต
ไปต่อเลยละกันแล้วโอ้ตรงนี้มีบาร์แพ็กส่งมาครับผมมาตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
นี่ม่นเลย
โอ้โหอ่ะคนบันไดดิ
เอ้ยคนใสคนใส
ผมผมคนอ่า
คนหรือใส
ผมเอาใสแล้วกัน
อ่ะคน
แหมน้ำนำก็มาตรงนี้นะครับแล้วฟอกครับปาดมารอเอลโบอยู่ฮะฟอกจังหวะเล่นไว้เห็นแล้วนะนะ
ฉันเห็นนายหมดแล้วยังไงล่ะ
สิบสอง
เรียบร้อย สิบต่อสองก่อนสวิตราวครับผมว่า Talon
ต้องบอกว่า
นำไปไกลเลย
ขาดเอาเรื่องเลยนะ
อืม
นะครับผม
แล้วนี่เป็นแบบที่ทางฝั่งของ Detonation Focus Me เนี่ยเลือกมาด้วยนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
อ่า
ครับตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งนะครับหล่อแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อนะครับ
ว่า
มาเจ้าละครับ
Enemy One enemy remaining.
นกออก สแนปเช็คแป๊บสแนปเช็คแป๊บ นี่แล้วก็ฟอนสู้มาแกดิ้งไหลไปอีกทีอาเชนปิดไปก่อนแล้วฟอนมาสเปรย์ยับยับเลยสเปรย์ยับเลยแล้วดันออกมาสุดใจใส่แบบสุดจริงโดนเพชรเชล
โอ้โห
Spike down B.
ตัดไปเหมือนกันครับ
แล้วใส่สุดใจไปสุดจริงครับตัวนี้ครับทางด้านของโซดามแต่ว่าซินตี้ขอคิวก่อนแล้วกันนะครับเขาซื้อสวนกันมาด้วยครับในรอบนี้ฮะซื้อสวนมาแต่ว่าไม่ได้ซื้อเออเป็นสนามหญ้ามานะเป็นสวนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมฮะ
ครับผม เอาล่ะครับ
ฟอกฟอกมาเช็คก่อนมีเทเวเซอร์นะ
ครับผม รถเรือฟอก ค่อยๆ พยายามจะแง้มอยู่เหมือนกันครับ อาจจะมีพลังงานวิญญาณอยู่ ตรงนี้โอ้ยโดดหนีก่อนครับผมว่าวิญญาณหมามันแรงแล้วปาดออกมาแล้วยังไงครับผมตอนนี้ฟอกมาไกลที่ไหลอัดหน้ามาแล้ววิ่งครับผมใครจะอยู่ก็ยื้อเลยอย่าวิ่งทีมงานมารับแล้วเอามาต่อแล้วแพทอ้อมหลังมาแพทอ้อมหลังมาแล้วเขาไม่มี
โอ้โห มา มา
info การเน็ตรออยู่แล้วแพทแรงเกินเปล่าเครื่องแรงเกินโอ้โอ้
โอ้โห แรงไปหน่อยฮะนะไม่ทราบว่าใช้เครื่องอะไรดีฮะเนี่ยตรงนี้นะครับรถเสียสายไม่ติดเลยครับ
โอ้ยเบรกสะบัดครับเสียเกียร์สะดุด
โอ้โหแล้วไม่ใช่ได้เกียวเหรอฮะ
โอ้ย
เอาแล้วการเน็ตไปก่อนก่อนตรงนี้แล้วซินฟี่วางสไปค์กันแล้วเลยครับดูครับ
Thirty seconds left.
ดีเอ็มจะกลับมาได้ในวินที่เขาซื้อส่วนมาหรือเปล่าล่ะฮะ
อืม
Spike planted.
แล้วมาแล้วครับตรงนี้สำหรับตัวของฟ็อก เซนฟรี โหนัดเดียวนี่ไปเลยเนี่ยแบบนี้ครับต้องค่อยๆเล่นเหมือนกันครับ กาเนต ไหลมาล้า
โอ้ฟ็อกเจ็บมาดิพี่บอลผมว่าไม่รอดตรงนี้เอาเหรียญตายิงฟรี
อืม
Enemy remaining.
ด้วยฮะอ้าวเหลือการเน็ตคนเดียวฮะ
ครับผมครับ
เอาครับการเน็ตมาก่อนไหลเข้ามาหน้าเอบาสผมไหมได้หนึ่งหนึ่งก่อนนาเน็ตไหลเข้ามามองซ้ายเอาไว้ได้แต่เขาอยู่หมุนด้านบนเฮเว่นเลยครับทาวเวอร์ตรงนั้นแต่มาก่อนหนึ่งทีจากการเน็ตแล้วมาข้างฝั่งขวาอยู่ฮอมีก็เรียบร้อยเป็นแอนต้อมเก็บไปฮะ
เอา ใช่เลยฮะโอ้เรียบร้อยครับผม force buy มาแล้วทำได้ครับสำหรับทางฝั่งของ
โอ้โห
DFM
โอ้โห เหมือนจะกลับมาเหรอพี่บอล DFM ครับก็คือกลับให้เราได้มาพากกันต่อ
ครับ ใช่เออดีจริงๆเลย
ดีนะฮะตรงนี้
ไม่แต่เราเหลืออีกคู่หนึ่งไง
ได้อีกเยอะบอกเลย
ได้อีกเยอะได้ทั้งวันน่ะผมบอกเลย
ได้ทั้งวันบอกตรงนี้นะครับ
เออถ้ามาทรงนี้ผมชอบอยู่แล้ว
ไม่ต้องอะไรเยอะนะ
จริง
ฝั่งข้างบนก็ให้พี่ๆ panel เขาเอาไปฟังกันไปนะครับ
ใช่ เออเรามี panelist ไงเราจะได้ไม่ต้องไปแย่งงานกัน
ใช่ใครอยากฟังเรื่องของแผนอะไรก็ไปฟังพี่ๆ panel อยากฟังเราก็ฟังตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยนะครับผมนะอิ่มอกอิ่มใจกันไปนะครับ
ต้องฮะ
มาลุย
มา การเน็ตครับมีแค่คลาสสิกรอบนี้ด้วยความที่ซื้อมาในดาวที่แล้วนะครับ ซิฟรี่กระดิ่งไลท์นำไปอ่ายังไม่เห็นอะไรเลยครับ
Blinded.
ครับผมครับ
นี่ฮะ
รอเลยอย่างนี้ต้องใจเย็นเลย นิดเดียวครับผมอีกนิดเดียวฮะ เพื่อที่จะจบเกมนี้สำหรับทางฝั่งของ Talon หยุดความร้อนแรงไปเยอะเลยนะจากจากตอนที่โดน
อืม
DFM มา force buy มาครับ
ผมว่าด้วยความที่ช็อตนั้นเนี่ย เขามั่นมั่นใจกันแล้วเดินแรงกันไปเยอะหน่อยนะครับ
อืม
โอ้โหคือเรียกว่าเครื่อง วี แปด กันทีเดียวนะครับ
ครับผม
อ่ะการเน็ตดูกันต่อครับในบาสตรงนี้ครับ แล้วเรตะเนี่ยมาเช็ค B Fountain ครับ
อืม
ดูผมว่าครูไม่เคยพลาดครับอะไรแบบนี้ผมบอกเลยว่าครูทำอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับในช็อตที่การยิงของเขาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเชลริฟหรืออะไรก็ตามผมเชื่อว่าช็อตนี้ครูไม่น่าพลาดรอดูเลย
ครับ
จับตาดูฮะ
จับตาดูอยู่เลยตอนนี้ผมผมลืมตาแบบลืมตาไม่ได้กระพริบเลย
โอ้โห นี่
เออ
นี่ฮะเดี๋ยวรอดูครูนะช็อตนี้มันหวานมาหนึ่งมาหนึ่ง
อร่อย
ไม่น่า
โอเค
โอเค ไป
ชงชงมาแบบ
โอ้ย
ได้คนอะ
อะ ไปหนึ่งฮะ
กำลังจะบอกว่า
ฟอกก็ได้เหมือนกัน
ฟอกก็ได้เหมือนกัน
อ่ะคนว่าไอ้ต้อมไม่รอดหรอกโอเคเออมาดิเอาเลยครับมาคุณผู้ชมครับยังได้อยู่ฮะเป็นสามต่อสี่ฮะ
เอ อ สวยงาม
มา เราทาร์เก็ตเจตอนนี้วาง spike กันแล้วเลยครับ
Spike planted.
ดูกันต่อครับถ้าเราจะกลับไป retake ได้ไหมซึ่งปืนเนี่ยมีแค่แพทคนเดียวที่มี Spectre นะฮะ
ใช่เลยฮะ แล้วมาต่อครับผมอะไม่ได้แคร์อยู่แล้วตรงนี้ครับผมอะเล่นด้วยความมั่นใจ
ไม่ได้จะสนไม่ได้รู้
เออ ซอดำ
โอ้ย
ซอดำเห็นเข้ามาเต็มเลยแล้วเดินแรงจัดครับผมจังหวะนี้อย่างไรการเน็ตนำมาแล้วการเน็ตนำมาแล้วครับผมมีจิตบอยตามมามีไฮไทปิดด้วยมองบ่อเห็นอุ้ยแต่ว่ายังคมอยู่ซอดำ
โอ้โห ต่อจากเขาว่าไปว่าเจ็ตโคเรียคนนี้เนี่ยไฮไลท์เต็ม YouTube ฮะต้องบอกตรงนี้เลยครับชื่อเสียงเรียงนามล่ำล่ำลือสอดำพัดมาเช็คไปก่อนครับแล้วมีซินฟรีออกมาขวางไว้ให้ตรงนี้สไปมันจะระเบิดอยู่แล้วเลยครับแพทออกมาปาดก่อนปาดมาแล้วเป็นซินฟรีเทสมาหายเลยนี่ฮะเราเหลือจิตบอลคนเดียวก็ต้องจอจุ่มสไปแหละ
ชิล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  winnable นะครับผม
โอ้ยังอีกยาวไกล
อีกนานยังอีกนาน
ใช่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีปืนแล้วนะครับผมก็สู้ได้
เออ ใช่ครับพอก่อนผมว่าดีกว่า <laughs> พอก่อนดีกว่า
นะ พอก่อนนะ
อย่าอย่าเจิมเยอะเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะ
เจิมแล้วมันไม่ค่อยเป็นแบบที่พูดเท่าไหร่นะเออ
นั่นน่ะสิ เออเออเน็ตเออได้อยู่นะ
โดดยิงขวาด้วยความมั่นใจ
เอาเลยครับดูฮะคุณผู้ชม Talon Esports ฮะ
อืม
ฟ็อกตัวนี้ยิ่งได้คิวเลยนะไม่เห็นนะครับโอ้
ครับผม
จังหวะการเดินเลิกนี่คือทำได้ดีครับฟ็อกตัวนี้ครับอ่ะแอนตอม
มาละ
ถึงสนิกไบเบรกเอาไว้ก่อนนะ
เออ
เฮ้ยแพทมาเทรดโซดาไปได้ครับพี่บอล
ใช่เลยฮะ อย่างไว
อุ้ยแม่ การเน็ตครับเลยมาแต่ว่าไฮไทบังมาให้ก่อนแล้วเหมือนกันเลยครับ
ออก จะออกยังไงแบบเนี้ยนี่ออกอย่างนี้ไง ไม่ยากครับไม่ยากเนี่ยบูมบอด เขารอของอยู่รอเล่นของอยู่แอนตอมแอนตอมแอนตอมแงมากับกาเดนเห็นยังหนึ่งและ
มา มา โอ้
สอง
เอาเลยครับนี่ครับแล้วฟ็อกซ์ไหลต่อที่ยูฮอลก่อน
อืม
เอาเลยครับแพทเลื้อยมาเอบาส ทากเจกลับมาที่เอช็อตอีกรอบหนึ่งก็ต้องวนกันใหม่เลยครับ แม่ครับเลื้อยกลับมาได้ฮะ
ครับผม
ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเอามาหามาอย่างนี้มาเจอการเน็ตนะไม่ได้จะรู้มันไม่ได้จะรู้
อืม ครับ เหลือแค่สี่สิบหกเท่านั้นเองฮะสำหรับตัวของเลือดแต่ว่าใจอะสู้อยู่แล้วการเด็ดใจอะ
อ้าว
อะไรอะ
ผมมาเนี่ยเดี๋ยวรอดูฟ็อกซ์เอาให้
อ๋อดิเขาเดินมาเอาฮิวก่อน
แล้ววัดใหม่ดูไม่น่าพลาดการเน็ตไปได้เชียวก่อนยังไงยังไงก็ได้ตอนนี้ยังไงก็ได้
หุย จริง จริงอย่าใจยิงมีดน้อง
เอ้ยมาก่อนแล้วหนึ่งนะการเน็ตเอาไปสามก่อนแล้วนะบัสแพ็กเด้งเข้ามาด้านในตัวนี้ทาเกเจเดินลงมาแล้วเรียบร้อยเป็นฟ็อกเก็บไปแมตช์พอยต์ของ Talon นะ
มาแล้วเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวน้ำกัน
และนี่ DFM ครับขอทำเอาไปกินข้าวก่อนเลยฮะ
ไม่ไปหากันเลยก็ได้นะการเน็ตอ่ะดูต่อครับการเน็ตครับ
ดันหมดไม่สนลูกใคร
อุ้ยแล้วครูแก
นี่ ไวเปอร์
เฮ้ย ซ้อมมาช็อตซ้อมตัวนี้ครู
อืม
เราวัดกับทาเกตเจก่อนวางเป้าสวยด้วยแล้วโทดำไปได้ฟ็อกมาก่อนแล้วเหมือนกันนะครับทาเกตเจล็อกมาต่อครูก็ขึ้นสเน็กชนะของเพชรเหมือนกันตรงนี้ซอดำมาวัดกับการเน็ตไหมล่ะวัดไหมล่ะตรงนี้
ครับ มาดิ เดี๋ยวมีของเอาแล้วแพทปาดตัวของไอตอมตายไปแล้วล่ะอ่ากระลับติดกระลับติดครับผมมาไม่ได้เด้อเนี่ยการเนี่ยบอกเอ้ยชิวชิวชิวเพื่อนชิวแล้ว
เฮ้ย
อันนี้ไม่ชิวแล้วนี่ไงเรียบร้อยเลยผมเต็มปากเต็มคำแล้วปาดไปหนึ่งเหลืออีกแค่คนเดียวเหลือคนเดียวเท่านั้นแล้วเรียบร้อยครับผม
หวานหวาน หวาน
Talon Esports ทำได้ครับ
สองศูนย์จาก Talon Esports เลยครับเธอแม่ต้องบอกว่าวันนี้นี่หวานหวานเจี๊ยบกันเลยครับเธอ
เล่นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะโอ้โห พวกผมก็มันจัดละ
เออ